องครักษ์เสื้อลายตอนที่เจ็ด หลบหนีตามสายลม อินชีน้อยตามหลังทั่วป๋าเฟิงน้อยอย่างหวาดหวั่นเอ่ยรายงานว่า ศิษย์พี่ศิษย์วันนี้ข้าหิวจนทนไม่ไหวเลยกินขนมเปี๊ยะเจ้าไปชิ้นหนึ่ง ขนมเปี๊ยะจากไหน หวงชุนซ่อนไว้ตอนกินข้าวสองชิ้นแบ่งให้เราคนละชิ้นข้ากินชิ้นของเจ้าไปด้วย ทั่วป๋าเฟิงน้อยส่งเสียงอย่างมีลับลมคมในยกแขนเสื้อขึ้นปัดเศษขนมเปี๊ยะบนปากอินฉีน้อยหันซ้ายหันขวาและดึงเขาไว้พากันไปหลบอยู่หลังภูเขาจำลองในสวนดอกไม้ภายในวัง อินฉีน้อยพิงแขนของทั่วป่าเฟิงน้อยจากนั้นทั่วป่าเฟิงน้อยก็กอดเขาไว้ด้านหน้าให้เขาพิงบนอกของตนเองทั้งคู่นั่งกอดเข่างอขามองท้องนภา ผืนฟ้าในสวนดอกไม้ประจำวังกระจ่างสดใสเต็มไปด้วยเมฆสีขาว จูอินเหวินน้อยเลี้ยวผ่านที่ภูเขาจำลองถึงกับสะดุ้งจนตัวโยนเอ่ยติดติดขัดขัดปั๊บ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 พี่อินทั่วปะเฟิงกล่าวอย่างไม่ค่อยพอใจมองอะไรไม่ได้มองอะไรอินฉีแอบขำเลียริมฝีปากที่วางท่าเคร่งขรึมจริงจัง เสี่ยวเอ้อโค้งกายนำบะหมี่เนื้อวัวชามใหญ่สองชามมาส่งทั่วปะเฟิงหยิบตะเกียบมาแล้วแบ่งอินชีคีบเส้นบะหมี่ครึ่งหนึ่งใส่ในชามของทั่วปะเฟิงส่วนทั่วปะเฟิงก็คีบเนื้อวัวชิ้นบางในถ้วยตนเองให้อินฉีทั้งสองแลกบะหมี่และเนื้อกันอย่างคุ้นเคยต่างฝ่ายต่างคนบะหมี่ในถ้วยก้มหน้าก้มตาลงมือกินเนื้อวัวถูกหั่นบาจนบางราวกับกระดาษประกายมันวาวเย้ายวนใจใต้แสงตะเกียงสลัวบนผิวน้ำแกงมีชั้นน้ำมันสีแดงลอยอยู่กลิ่นหอมสดชื่นของต้นหอมซอยลอยฟุ้งเสียงฟ้าผ่าดังคำรามด้านนอกร้านบะหมี่ฝนหาใหญ่ดังระงมบนผืนฟ้าของนครนานจริงวันฝนตกไม่มีลูกค้าเสี่ยวเอ้อได้แต่เช็ดโต๊ะอันว่างเปล่านั่งมองอินชีอย่างรอคอยอยู่หลังโต๊ะคิดเงินเตรียมตัวปิดร้านทั่วปะเฟิงกินเสร็จก่อนเมื่อวางตะเกียบลงก็จ้องอินฉีเงียบๆสักครู่ถึงถามเสียงเบาๆว่าเจ้าว่าหลานอี้รู้เห็นเรื่องนี้หรือไม่ อินฉีดื่มน้ำแกงถ้วยใหญ่จนหมดอย่างพึงพอใจร่างกายกำลังอุ่น ยกชายเสื้อเช็ดริมฝีปากซึ่งเลือดสีแดงเย้ายวนตอบอย่างยิ้มแย้มว่าน่าจะไม่รู้มิฉะนั้นคงไม่ให้ข้าดูรายชื่อทั่วฟ้าเฟิงพยักหน้าว่าอินชีกลับเอ่ยต่อ เบาะแสมาถึงตรงนี้ขาดหายอีกแล้วกลับไปตามตาแก่ไหม ไม่ต้องหรอกตอนนี้พอจะรู้เลยว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรรอฝนหยุดตกค่อยไปหมู่บ้านลี่เจียเสี่ยวเอ้อเจ้าปิดร้านเถอะขอยืมม้านั่งสักตัวไว้นั่งหน่อย ทั่วปาเฟิงจ่ายเงินค่าบะหมี่จากนั้นย้ายมานั่งตัวหนึ่งมานั่งกระชิดอินฉีอยู่ใต้ชายหลังคาอาสนีฟาดลงมาละอองน้ำสีขาวนับไม่ถ้วนตกกระทบพื้นเหมือนบุพาผลิบานทั่วปาเฟิงเอ่ยถามว่าตาแก่ตอนแรกพูดว่าอย่างไงบ้างอินชีตอบอย่างไม่เข้าใจสักนิดเดียวบอกเขาบอกว่าพี่ นี่ต้องเป็นคดีใหญ่แน่ข้าคิดออกเลยว่าฐานท่านก็บัญชาของแม่ทัพหลันอี้คนเดียวจะเกี่ยวพันกับคดีใหญ่ได้อย่างไร ทั่วปาเฟิงกล่าวว่าเจ้าอย่าลืมว่าใครเป็นผู้บัญชามา อัศนีบาทฟาดลงมาอีกสายสองใบหน้าของคนสัญจรไปมากลางสายฝนให้ขาวซีดอินชีขมวดคิ้ว หรือว่าฝ่าบาทต้องการให้ฉวยโอกาสสังหารใครทั่วฟ้าเฟิงไม่ตอบอินชีจึงเอ่ยต่อให้ข้าปฏิปต่อความคิดสักครู่เริ่มจากหลีซีเอ๋อถูกคนชื่อหวังหูฆ่าตายที่นอกเมืองหลังฝ่าบาททราบเรื่องก็ให้พวกเรามาตรวจสอบปัญหาอยู่ที่ฝ่าบาททรงทราบเรื่องได้อย่างไร ทั่วฟ้าเฟิงตอบว่ายังไม่ต้องคิดเรื่องนี้อินชีเอ่ยต่อว่าได้ยังไม่ต้องคิดคนที่ชื่อหวังหูคนนี้เป็นพลทหาร อีกทั้งยังปลดประจำการจากกองทหารของหลานอี้กลับมาใช้ชีวิตที่หมู่บ้านลี่เจีย แล้วนี่เกี่ยวข้องกับหลานอี้มากน้อยแค่ไหนพลทหารปลดประจำการกลับบ้านแล้วเขาจึงไม่ต้องรับผิดชอบอีกต่อไปหากจากใส่ร้ายก็ต้องทำช่วงที่ยังอยู่ใต้บังคับบัญชาเขาสิทั่วฟ้าเฟิงเอ่ยแทรกคนที่หมู่บ้านลี่เจียล้วนแต่แซ่หลีที่นั่นไม่ใช่บ้านเกิดของหวังหู หลินฉีพลันฉุกคิดขึ้นมากล่าวว่าเช่นนั้นก็ไม่ควรมีเรื่องแย่งที่ดินกันในเมื่อไม่ใช่บ้านเขาแต่แรกแย่งที่ดินเพื่ออะไร ทั่วฟ้าเฟิงผงกศีรษะนอกจากเหตุนั้นแล้วความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวก็คือ หลินฉีเอ่ยเสียงรั่นไม่รู้ว่าหวังหูกำลังทำอะไรอยู่อาจจะโดนผู้ตายพบเจอจึงฆ่าคนปิดปาก พวกเราต้องกลับไปตรวจสอบต้องคนบ้านเขาพลาดเป็นแน่ทั่วฟ้าเฟิงเห็นฝนซาลงเล็กน้อยจึงพูดว่าไปเถิดจุดน่าสงสัยอยู่ในบ้านเขาหากค้นเจออะไรได้แล้วเป็นของต้องห้ามข้าเดาว่าน่าจะเป็นการจัดฉากอินชีพอคิดก็เข้าใจหากหวังหูมีผู้ร่วมกระทำความผิดเวลานี้ควรจะเก็บกวาดของในบ้านจนเรียบร้อยไปแล้ว หากยังค้นเจออะไรอีกย่อมแปลว่ามีคนจะจากใส่ร้ายหลันอี้ระหว่างที่คิดเช่นนั้นก็รีบตามทั่วป่าเฟิงเอ่ยอย่างรีบร้อนจากด้านหลังว่าหมู่บ้านลีเจียเป็นทางจำเป็นต้องผ่านตลอดเคลื่อนย้ายโลงพระศพองค์รัชทายาทไปยังสุสานหลวงหนานจิงอินฉีหยุดฝีเท้าลงทั่วป้าเฟิงหมุนกายมาท่ามกลางสายฝนพยักหน้าเอ่ยข้าเดาว่าฝ่าบาทต้องการใส่ความหลันอี้ว่าจะก่อกบฏ อินฉีตอบเสียงสั่นเครือเจ้าลืมแล้วหรือว่าเมาเสียงตายอย่างไรศิษย์พี่คดีหูหวยยงปีนั้นเขาเป็นผู้สืบสวนด้วยตนเองมีผู้คนเกือบหมื่นต้องถูกประหารทั้งตระกูลฝ่าบาทจำต้องประหารเมาเสียงเพื่อบรรเทาความโกรธแค้นของประชาชนคดีสืบต่อไปไม่ได้แล้วเกรงว่าจะพัวพันใหญ่โตกันไปเชื่อข้าส่งต่อให้กรมราชทัณฑ์เถอะทั่วพระเฟิงกล่าวว่าพึ่งพากันและกันไม่ปล่อยให้เจ้าตายหรอกจากนั้นข้าไม่สนใจอินฉีเดินตามไปทางนอกนครหลวงอินฉีสูดลมหายใจเข้าลึกๆหมุนกายแล้ววิ่งตามเจ้าจะไปไหนนะทั่วพระเฟิงตะโกนท่ามกลางสายฝนอินฉีไม่ตอบทั่วพระเฟิงตามไปได้ไม่กี่ก้าวก็ยืนนิ่งอยู่กลาง สายฝนครุ่นคิดสักครู่ตะโกนว่าอินฉีอย่าวิ่งมั่วซั่วตามศิษย์พี่มาอินฉีพุ่งทะยานก้าวใหญ่ละอองน้ำกระเด็นนับไปท่วนรองเท้าอันประณีตสีดำเปียกชุ่ม เปียกชุ่มน้ำฝนไหลตามเส้นผมบนหน้าผากหยดลงมาเขาสะบัดแขนเสื้อตรงดิ่งที่เรือนหลังเล็กอันคุ้นเคยนั้นอินชีกระแทกห่วงทองแดงบนประตูอย่างแรงประตูไม้บานใหญ่สีดำส่งเสียงดังกลืนกลืนแล้วค่อยๆเปิดออก เสื้อเหนียวอินชีกล่าวพลางหอบหายใจดึกดื่นยังมารบกวนอีกขออภัยจริงๆเจียงผู้เหรินสวมงอบไว้มือถือตะเกียงหนังวัวเอ่ยพร้อมรอยยิ้มงดงามเข้ามาสิศิษย์เอ๋ยผู้เฒ่าเจียงนั่งรอเจ้าอยู่ในบ้านมาทั้งวันแล้ว อินชีรับน้ำขิงมาแงนคอดื่มไปสองสามอึกเจียงหวนซึ่งนั่งอยู่ก็ถามเสียงต่ำว่าสืบเจอแล้วเหรออินชีพยักหน้าแล้วตอบว่าศิษย์พี่ไปนอกนครหลวงแล้วท่านอาจารย์คดีนี้จะสืบไม่ได้พรุ่งนี้ต้องส่งต่อให้กรมราชทัณฑ์ฝ่าบาทคิดอะไรกันแน่พวกข้าสองคนเป็นเพียงองครักษ์เสื้อแพรหากกราบทูลว่าหลานอี้วางแผนก่อกบฏจริงว่าเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่ทั้งกองทหารทางเหนือจำนวนมหาศาลราชสำนักทั้งบนและล่างจะไม่มาสังหารพวกข้าด้วยหรือเจียงหวนกล่าวกับภรรยาว่าจะสั่งให้ใครสักคนเดินดูที่บริเวณประตูเมืองสักรอบหากเห็นทั่วพระเฟิงกลับเข้าเมืองอย่าให้เขาเข้าวังให้มาที่จวนแทน เจียงฟู่เหรินพยักหน้าแล้วจากไปแล้วเจียงหวนก็เอ่ยขึ้นอินฉีเจ้ากลัวว่าตนเองจะกลายเป็นเหมาเสียงหรืออินฉีไม่ตอบเจียงหวนจึงเอ่ยต่อว่าชาติตระกูลของเจ้ามีชื่อเสียงวันข้างหน้าเมื่อหวงไท่ซุนขึ้นครองราชย์เจ้าก็จะมีอำนาจเป็นล้นพ้นเวลานี้รับตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการก็แค่ให้เจ้าได้เป็นผู้บัญชาการ ก็แค่ให้เจ้าศึกษาไม่ใช่ เวลานี้รับตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการก็แค่ให้เจ้าได้การศึกษารอจนสามารถรับผิดชอบงานใหญ่เองได้เมื่อไหร่เจ้าก็จะได้เป็นผู้บัญชาการ อินฉีถามว่าแล้วศิษย์พี่ล่ะศิษย์พี่ไม่มีใครหนุนหลังอีกทั้งยังมีสายเลือดทูเจียหากเกิดเรื่องใหญ่แล้วจบเรื่องไม่ได้คนได้ถูกผลักไสมาเป็นแพะรับบาปจะต้องเป็นเขาเหตุใดท่านไม่ช่วยคิดให้ศิษย์พี่บ้าง เจียงหวนกล่าวเสียงเย็นว่าเฟิงเอ๋อไม่สืบแล้วใครจะสืบเจ้าว่าเขาให้แพะรับบาปให้ใครกันล่ะอินฉีดื่มน้ำขิงเสร็จรู้สึกว่าลำคอเจ็บปวดแสบปวดร้อนอยู่สักพักเมื่อพูดประโยคนั้นจบเจียงหวนก็นิ่งเงียบไม่พูดจาแล้วหลับตาลงอาจารย์และศิษย์นั่งหันเข้าหาเตาถ่านเงียบๆกันสองคน ผ่านไปเนิ่นนานจู่ๆอินฉีก็พูดขึ้นว่าท่านอาจารย์ข้าคิดดีแล้วหุบปากเจียงหวนตัดบทอย่างเย็นชา เมื่อพ้นผ่านเที่ยงคืนสายฝนก็กลับตกหนักอีกครั้งในที่สุดทหารรักษาการตระกูลเจียงก็ขวางทั่วฟ้าเฟิงและกลับเข้านครหลวงได้สำเร็จทั่วฟ้าเฟิงถือห่อผ้าห่อใหญ่เข้าห้องด้านหน้ามาในสภาพเปียกบอนเหมือนไก่ตกน้ำไม่เห็นอินชีกับเจียงหวนอยู่ด้วยกันก็ไม่ประหลาดใจมานักเห็นได้ชัดว่าเดาได้ตั้งนานแล้วทั่วฟ้าเฟิงวางห่อผ้าไว้บนโต๊ะกำหมัดคารวะเจียงหวน สืบได้แล้วหรืออินฉีถามอย่างไม่สบายใจนักทั่วฟ้าเฟิงแกะห่อผ้าออกภายในมีหน้าไม้หลายสิบคันบนลูกศรเคลือบพิษร้ายแรงอยู่ด้วยปากก็เอ่ยเรียบๆว่า ในบ้านวังหูใต้เตียงมีทางลับออกไปด้านนอกหมู่บ้านไกลครึ่งลี้ใต้ดินฝังดินระเบิดไว้ไม่น้อยแต่ฝนตกหนักจนเปียกไปหมดแล้วหาจุดติดได้อีกและยังค้นพบจดหมายฉบับหนึ่งทั่วฟ้าเฟิงสะบัดจดหมายที่เปียกชื้นออกประคองส่งให้เจียงหวนด้วยสองมือ เจียงหวนลูบดูสักครู่ก่อนจะเอ่ยนี่ก็คือจดหมายแผนก่อการกบฏหลานที่ออกคำสั่งคนผู้นี้ลับๆให้เขาวางแผงสอนอาบยาพิษสังหารฝ่าบาทและหวงชุนตอนเคลื่อนย้ายลงพระศพองค์รัชทายาททั่วฟ้าเฟิงผงกศีรษะกล่าวว่าหากฝังดินระเบิดไว้เร็วเกินก็กลัวว่าฝนจะตกจึงขุดทางลับไว้ก่อนรอจนใกล้เคลื่อนย้ายโลงพระศพค่อยนำไปฝังอีกทีผู้ตายน่าจะแอบเห็นเรื่องนี้เข้าจึงถูกวางหูสังหารปิดปาก เจียงหวนกล่าวต่อว่าดูนี่มีน้ำไม้หลายสิบคันน่าจะมีผู้ร่วมกระทำความผิดทั่วฟ้าเฟิงตอบผู้ร่วมกระทำความผิดไม่รู้ว่ามีใครบ้างเจียงหวนประชดไม่รู้ว่าเป็นใครหรืออินชีบอกเขาสิอินชีไม่พูดเจียงหวนเอ่ยอย่างเกรี้ยวกราดไม่เชื่อฟังคำพูดของอาจารย์แล้วหรือผ่านไปสักพักอินชีจึงตอบ ชาวบ้านพวกนั้นที่หมู่บ้านหลีเจียล้วนมองได้ว่าเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดเจ้าควรจะลากชายฉกรรจ์สักสองสามคนมาฆ่าทิ้งไว้ในบ้านรอวันรุ่งขึ้นตอนประชุมท้องพระโรงก็ให้กรมราชทัณฑ์ไปตรวจสอบชนิดจะมั่นใจได้ฮะทั่วฟ้าเฟิงเอ่ยว่าก่อนหน้านี้เจ้าน่าจะไปด้วยกัน อย่างไรก็ห่างเจ้าไม่ได้ตั้งแต่แรกที่แท้จัดฉากไว้ที่บ้านหลีเจียส่วนชาวบ้านก็ให้การทำเช่นนี้เข้าใจแล้วเจียงหวนกล่าวว่าช่างเถอะตอนนี้ยังขาดของอีกสิ่งหนึ่ง อินฉีและทั่วฟ้าเฟิงล้วนไม่เข้าใจสถานการณ์เจียงหวนจึงกล่าวต่อว่าว่านเอ๋อนำป้ายไม้ในห้องมา พูดจบก็ยกพู่กันขึ้นจะลงมือเขียนอินฉีจะรีบเข้าไปส่งพู่กันและหมึกให้เจียงผู้เหรินมือถือมีดแกะสลักเล่มหนึ่งกับป้ายไม้แผ่นหนึ่งนั่งลงที่ข้างโต๊ะเจียงหวนวาดภาพหนึ่งเสร็จก็ออกคำสั่งสลักตามนี้ เจียงผู้เหรินให้ตกแต่งกับเจียงผู้เหรินให้ตกแต่งกับอดีตผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อลาย รุ่นสองคนนี้ก็คือยอดช่างฝีมือแห่งหญิงร้านอัญมณีเมืองหนานจริงใช้งานมีดคมในคล่องแคล่วไร้ทิฏฐิภายนอกของโถงยินเพียงเสียง น้ำฝนดังปอแปะเจียงผู้เหรินเอื้อนเพลงในคอยิ้มแย้มอย่างสงวนตัวมือขยับมีดขึ้นลงอย่างไหลลื่นไม่นานก็สลักออกมาเป็นด้านหนึ่งของป้ายห้อยเอวทหารผู้ตรวจการกองทัพที่เจ็ดแห่งราชวงศ์ต้าหมิงรัชศพหงอู่อันรุ่งโรจน์หวังหู หลังจากแกะสลักชื่อทหารเสร็จเจียงหวนออกคำสั่งอีกลงเคลือบเงาไว้สามชั้นใช้ดินเปียกห่อไว้อบในกองเพลิงอบเสร็จก็ใช้ผงชากับน้ำหมึกผสมกันป้ายแทนรอยเลือดไว้ที่ด้านหลังแผ่นป้าย เจียงผู้เหรินตอบคำและเดินหายไปอินฉีฟังจนสั่นสะท้านในใจผ่านไปครึ่งชั่วยามเจียงผู้เหรินก็นำชุดมัดช้างเหินที่เจียงหวนเคยสวมไว้หลายปีก่อนมาพาดบนแขน นำป้ายห้อยเอววางไว้เหนือห่อผ้าบนโต๊ะด้วยตนเอง เจียงผู้เหรินสะบัดชุดมัจฉาเหินออกยิ้มถามเสียงอ่อนหวานใครจะสวมอินฉีผิงไฟจนตัวแห้งขึ้นแล้วพอสมควรแต่ว่าทั่วฟ้าเฟิงที่ยังคงเปียกทั้งตัวกราบรับมากินอินเชดื่มเหลือไว้ครึ่งถ้วยมากรกต่อและเอ่ยถามข้าสวมจะเข้าวังไปเข้าเฝ้าบาทตอนนี้เลยพูดจบก็เข้าไปรับ เจียงผู้เรินกับเบียงดบกล่าวยิ้มยิ้มว่าหยอกพวกเจ้าเล่นนะเจียงหวนถอยหายใจแรงๆและลุกขึ้นยื่นแขนทั้งสองข้างออกเจียงผู้เหรินสวมชุดมัจฉาเหินขององครักษ์เสื้อลายชุดนั้นให้เจียงหวนอินฉีและทั่วฟ้าเฟิงหน้าเป็นสีพร้องพร้อมกันว่าท่านอาจารย์เจียงหวนกล่าวว่าอาจารย์แก่แล้วตอนนี้อินเอ๋อ คงสบายใจแล้วอาจารย์ไปสักรอบเพื่อพวกเจ้าทั้งสองเองเจียงผู้เหรินรัดเข็มขัดให้เจียงหวนพลางเอ่ยเสียงเบาองค์รัชทายาทสวรรคตตั้งแต่อายุยังน้อยฝ่าบาทอารมณ์ค่อนข้างเอาแน่เอานอนไม่ได้ท่านต้องตอบอย่างรอบคอบนะเจ้าค่ะ เจียงหวนเอ่ยว่าผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อลายทั้งสามรุ่นก็มีข้าผู้เฒ่าเจียงได้รับใช้ฝ่าบาทนานที่สุดย่อมไม่พูดอะไรที่ไม่ควรอยู่แล้วเจียงผู้เหรินพูดด้วยรอยยิ้มก็แค่เตือนเท่านั้นกลับมาเร็วๆหน้าเจ้าค่ะก็วังแล้วต้องระวังสายตาอย่ามองอะไรมั่วซั่ว เจียงหวนพยักหน้าให้ทั่วฟ้าเฟิงถือห่อผ้าไว้ที่นอกจวนตระเตรียมรถม้าไว้นานแล้วหนึ่งอาจารย์สองศิษย์ขึ้นบนรถม้า ผ่านเข้าประตูวังไป แสงอัสนีแหวกม่านราตรีฟ้าผ่าทั่วทุกแห่งหนหยาดฝน กระหน่ำเทลงมาวันที่แปดเดือนเจ็ดปีราชศกหงโอที่ยี่สิบห้า คดีหลันอี้ซึ่งพัวพันกว้างขวางที่สุดมีผู้เสียชีวิตมากจนในสี่คดีใหญ่แห่งยุคกำลังมาถึงจุดจบคนสามคนบนรถม้าได้ตัดสินชีวิตและอนาคตของผู้คนนับไม่ถ้วนภายในห้องทรงพระอักษรยังคงสว่างโรเจียงหวนเอ่ยว่าพวกเจ้าสองคนกลับไปรอคำรับคำสั่งในเรือนหลักฐานต่างๆล้วนไม่อยู่ไม่ต้องเข้าไปแล้วทั่วป้าเฟิงและอินจีทราบดีว่าเจียงหวนไม่เร่งจะพูดกับจูหยวนจางยิงต่างโค้งกายเจียงหวนออกคำสั่งต่อว่าพักผ่อนให้มีเรี่ยวมีแรงเพียงพอวันพรุ่งนี้ต้องประชุมท้องพระโรงยามเช้าต้องเปลี่ยนช่วงเข้าเวรของเฟิงเอ๋อผู้เจ้าทั้งสองต้องเข้าท้องพระโรงทั้งคู่แบ่งกันอยู่ซ้ายขวาทั่วป้าเฟิงรับคำอย่างเคารพจากนั้นทั้งสองได้ขอตัวลาเจียงหวนรับห่อผ้าไป และตรงเข้าห้องทรงพระสอนของฮ่องเต้อินฉีเหนื่อยล้าถึงที่สุดหลังเดินผ่านวังหลวงไปกว่าครึ่งก็กลับถึงเรือนองครักษ์ เมื่อถอนคำสั่งห้ามออกนอกเรือนบรรดาองครักษ์ได้พากันพูดจากรีก็จอกันออกมาถามไถ่ไม่หยุดอินฉีถามจางฉินและมีคนตอบว่ากำลังพักอยู่ในห้องนะอินฉีกล่าวว่าข้าจะลองไปดูพรุ่งนี้ต้องสลับรอบเข้าเวรกันชั่วคราวถ้าอยากนอนที่เคยบอกเล่าผากันเอาเอง อินฉีเดินเข้าไปในห้องของจางฉิงเดินไปขอบาดแผลของจางฉินไม่หนักหนามากที่หน้าผากทายาไว้แล้วนิดหน่อย เขานั่งอยู่บนเตียงในมือถือพัดที่ใช้ตีหิ่งห้อยชิ้นนั้นให้พลิกดูไปมาพอเห็นอินฉีกลับมาจางฉินก็รีบลุกขึ้นสบถมันดามันเถอะอินฉีเราตอบหลับไปสิจางฉินกล่าวว่าไม่ได้โดนซ้อมมาสินะข้าร้อนดนกลับมารออยู่ที่หน้าประตูวังเดิมทีตั้งใจจะเรียก พวกพี่น้องมาอัดพวกกรมทหารด้วยการพอรีบกลับเข้ามาในสวนเจ้าก็ไปเสียแล้วอินชีเอ่ยยิ้มยิ้มชนะศึกโดยไม่ใช้กำลังทหารเข้าใจไหมจางฉินพูดอย่างโกรธแค้นไม่ได้หาเรื่องเล่นงานพวกมันหรืออินชีเอ่ยอย่างมีเลสไนข้ามีวิธีของข้า ไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้เจ้ารอดูก็แล้วกันถึงเวลาให้เจ้าพับแขนเสื้อลุยพักผ่อนก่อนเถอะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็เกิดเรื่องเอง เช่นนั้นก็ได้จะต่อยตีกันก็อย่าลืมข้าละอินฉีตอบเอออแล้วหมุนกายจากไปพอปิดประตูห้องก็เห็นทั่วป้าเฟิงยืนอยู่ที่ทางเดินด้านนอก ช้างจินไม่ได้เดินซ้อมมากนะพวกกระหารเองก็ไม่กล้าลงมือนักอินชีประงกศีรษะเจ้าว่าหากพระบาทตั้งใจใส่ร้ายหลันอี้ว่าวางแผนก่อกบฏแล้วที่ท้องพระโรงวันพรุ่งนี้เกิดปัญหาขึ้นมากลุ่มไม่ไหวต้องใช้กี่คนจึงจะจับเขาได้ทั่วป้าเฟิงตอบว่าข้าจัดเวรยามมาแล้วเจ้าข้าลงชิงสามคนฝีมือดีที่สุดตอนเช้าตรู่ยืนอยู่ในท้องพระโรงสิบสองคนเฝ้านอกท้องพระโรงสิบสองคนหน้าประตูวังค่อยทิ้งไว้อีกสิบสองคนคอยดูแลอินจีสุดแสนจะอ่อนล้าหาหวั่นและเอ่ยได้ได้เช่นนั้นข้าไปนอนก่อนแล้วนะ ทั่วปราเพิงกับเอ่ยว่านอนอะไรตากฝนมาอาบน้ำก่อนอย่าเป็นหวัดไข้หวัดละว่าจบว่าสนใจอาการขัดขืนอินชีรัดคอเขาไว้ลากตัวไปภายในโรงอาบน้ำมีไอน้ำพวยพุ่งหนาแน่นที่นอกหน้าต่างฝนกำลังตกหนักดังปอแปะปอแปะอินชีถอดเสื้อผ้าออกหมดนั่งยองๆอยู่บนม้านั่งตัวเตี้ยหันหลังให้ทั่วผาเฟิงทั่วผาเฟิงคุกเข่าบนพื้นอยู่หลังอินฉีใช้ผ้าขนหนูแช่น้ำร้อนเช็ดบาดแผลของเขาอย่างระมัดระวังตาแก่ช่างลำเอียงนักอินฉีเอ่ยทั่วผาเฟิงใจจดจ่อกับการเช็ดตัวตอบกลับว่าเคยบอกเจ้าตั้งนานแล้วอินชีถอนหายใจเงียบได้สักพักพลันถามขึ้น หากหวงซุนขึ้นครองบัลลังก์แล้วให้ข้าเป็นผู้บัญชาการจะทำอย่างไรดีทั่วเพิ่งตอบอย่างจับต้นชนปลายไม่ถูกก็ไม่ต้องทำอะไรถามเรื่องนี้ทำไม แล้วเจ้าล่ะข้าก็เปลี่ยนไปเป็นรองผู้บัญชาการให้เป็นองครักษ์เสื้อลายไปตลอดชีวิตหรือ ขนาดตาแก่อายุเท่านั้นดึกดึกดื่นยังต้องเข้าวังไม่เหนื่อยหรือไรถ้าข้าเป็นข้าเกษียณเมื่อไรจะเดินทางไปไกลๆกับทั่วพระเฟิง กับ กับกับกับทั่วพระเฟิงชะงักคำพูดอินฉีพลันนึกบางอย่างได้ถามว่ากับใคร ทั่วเฟิงตอบเสียงเรียบเฉยกับเจ้าจะไปหรือไม่เลี้ยงสัตว์ที่ทะเลทรายแม่น้ำเคอหลูหลุน อินฉีเอ่ยยั่วเย้าเปลี่ยนเรื่องเร็วเสียจริงน่าเสียดายที่ท้าวม้าโผล่ออกมาเสียก่อนเจ้าจะไปกับใครกันแน่ทั่วประเฟิงกล่าวอย่างมีอารมณ์ค้านแล้วแต่ว่าคุณนางโง่รักทรัพย์สมบัติอย่างเจ้าจะไม่ยอมไปด้วยที่นี่ท้าวม้าหรือเท่าพระเฟิงพรางเอ่ยเอื้อมแขนโอบเอวของอินฉีมาแนบชิดใช้ต้นขาถูเอวอินฉีไม่หยุดอินฉีหน้าแดงไปถึงใบหูท่านผู้บัญชาการมือไม้โปรดอย่าซุกซนได้หรือไม่ถูกใจสตรีตระกูลไหนก็ละเดี๋ยวข้าพาพวกพี่น้องไว้ลักพาตัวเจ้าสาวเป็นเพื่อนดีหรือไม่ น่าเสียดายที่เท้าม้าโผล่มาเสียก่อนหมายถึงความลับหรือความจริงถูกเปิดเผยออกมาเนาะ ให้พี่น้องไปลักพาตัวเจ้าสาวเป็นเพื่อนดีหรือไม่ทั่วฟ้าเฟิงกอดอินฉีไว้เบื้องหน้าเอ่ยเสียงทุ้มต่ำว่าเรียกศิษย์พี่สิอินฉีเอ่ยอย่างไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดีศิษย์พี่ที่เคารพมือท่านอย่าซุกซนทั่วฟ้าเฟิงพูดเสียงทุ้มเรียกศิษย์พี่แบบที่เรียกตอนเด็กๆอินฉีดิ้นรนแต่ทั่วฟ้าเฟิงรัดเข่าไว้แนบแน่นพลางพูดว่าไปกับเจ้า อินฉีคิดสักพักก่อนตอบข้าเก็บเงินแทนเจ้าไว้เยอะแยะเอาไว้ให้เจ้าแต่งงานในวันหน้าตอนนี้มีสี่สิบสี่ตำลึง ทั่วป๋าเฟิงไม่ตอบเพียงเกยคางไว้บนไหล่ของอินฉีดอมดมซอกคออย่างพึงพอใจแล้วกล่าวว่าไม่แต่งหรอกเจ้าเก็บไว้นั่นแหละอินฉีตะลึงเล็กน้อยทั่วป๋าเฟิงเอ่ยน้ำเสียงทุ้มต่ำหนักแน่นว่าหันมาสิอินฉีหันศีรษะนิดๆไปจับจ้องทั่วป๋าเฟิงดวงตาของทั่วป๋าเฟิงสีเข้มดุจอำพันสีน้ำตาลชุ่มน้ำ ใบหน้าเรียวหล่อเหลาแสนมีเสน่ห์แบบชายหนุ่มแดนทะเลทรายสันจมูกของเขาสุดโด่งสูงโด่งเสมอกันกับอินฉีริมฝีปากโค้งเป็นมุมราทะเลทรายเกอร์ปี้หนักแน่นแต่อ่อนโยนบนต้นคอสะอาดเต็มไปด้วยหยดเหงื่อละเอียดจากไอร้อนที่ระเหยออกมา ทะเลทรายเกอร์ปี้ทะเลทรายโกบีเนาะ เกอร์ปี้กับโกบีนั่นเอง ทั่วป๋าเฟิงพึมพำศิษย์พี่เอ็นดูเจ้านักจากนั้นก็หลับตาลงและมอบจุมพิตในชั่วพริบตาหัวใจอินฉีราก็ถูกตะกุยด้วยกรงเล็บทำให้พริ้มตาลงทำได้เพียงพริ้มตาลงอ่อนโอนอ่อนต่อสัมผัสนั้นจูบของทั่วป๋าเฟิงนั้นร้อนแรงและงุ่มงามบทเบียดริมฝีปากไปมาแต่ไร้ประสบการณ์จะดูดดึงอย่างลึกซึ้งสองแขนที่แข็งแกร่งอุ้มประคองกันและกันเหมือนกับตอนที่ทั้งคู่ยังเล็กแผ่นหลังอินฉีถูกคลอเคล้าอยู่นานพันนึกอะไรขึ้นมาได้จึงหัวเราะขึ้นมาครั้งหนึ่งเขาเคยถามนางคณิกาชุนหลานว่าแค่ประกบปากแลกลิ้นจะกระไรนักหนาชุนหลานสั่งสอนเขาอย่างละเอียดอ่อนจนแค่นึกถึงก็อดหน้าแดงไม่ได้เห็นชัดทั่วป๋าเฟิงนั้นไร้ประสบการณ์โดยสิ้นเชิงทันใดนั้นทั่วป๋าเฟิงลืมตาขึ้นท่ามกลางไอ้น้ำถามว่าคำอะไรหรืออินชีตอบว่าไม่มีอะไรแต่ข้าเชื่อเลยว่าเจ้าไม่มีหญิงสาวที่หมายปอง ทั่วป๋าเฟิงเอ่ยยิ้มยิ้มเป็นความจริงอินชีคว้าผ้ามาปิดหน้าอย่างไม่เป็นธรรมชาตินัก ก้าวลงไปในบ่อน้ำร้อนบาดแผลที่แผ่นหลังถูกกระตุ้นด้วยไอร้อนจนปวดเบาๆต้องครวญครางออกมาจิตใจเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนึกถึงแต่เครื่องประดับหยกสองชิ้นนั้นส่วนทั่วป้าเฟิงนั่งรออยู่ครึ่งค่อนวันแม้อยากลงแช่น้ำด้วยก็ไม่กล้าราวกับว่าจุมพิตครั้งนี้มีความหมายพิเศษกับเขาอินฉีนิ้วหน้าพินหน้าเลตามไปถามไม่อาบหรือทั่วป้าเฟิงหน้าแดงส่ายหัวทำให้อินฉีงุนงงระหว่างนั้นก็ถือโอกาสหยิบผ้ามาคลุมที่ขาและเร่งเร็วหน่อยบาดแผลโดนน้ำไม่ได้ อินฉีถอนหายใจอาบน้ำเสร็จก็ออกมาทั่วป้าเฟิงช่วยเขาสวมชุดตัวในก่อนจะสั่งไปนอนเถอะอินฉีกลับห้องคลำเอาเครื่องประดับทั้งสองชิ้นออกมานอนพลิก หยกลูบไปมาอยู่บนเตียงไม่นานประตูก็เปิดออกพอทั่วฟ้าเฟิงเข้ามาอินชีก็ยัดเครื่องประดับหยกกลับใต้หมอนในชั่วพริบตาและถามอย่างสงสัยทำไมเหรอทั่วฟ้าเฟิงเช็ดผมให้แห้งมองอินฉีครู่หนึ่งก็เดินมาข้างเตียงอย่างเป็นธรรมชาติจากนั้นเริ่มใช้ผ้าขนหนูเช็ดเท้าอินฉีมีแต่เครื่องหมายคำถามเต็มหัวขณะมองทั่วฟ้าเฟิงอยู่ทั่วฟ้าเฟิงก็มองอินฉีด้วยหน้าเคลือบแคลงสงใจ เคลือบแคลงใจอินฉีเอ่ยว่านี่มันห้องของข้ากลับไปนอนห้องของตัวเองไปทั่วฟ้าเฟิงตะลึงงันราวประโยคนี้ของอินฉีนั้นแปลกประหลาดพิสดาร เจ้าเจ้าเปียกฝนจนเผลอไข้เหรออินฉีขมวดคิ้วพูดเสร็จก็ยื่นมือลูบหน้าผากของทั่วฟ้าเฟิง ทั่วฟ้าเฟิงเหมือนจะผิดหวังมากนั่งอยู่ข้างเตียงสักครู่ถึงเอ่ยเรียบเรียงและลุกขึ้นเดินจากไปอินฉีบ่นว่าโง่เง่าพอหัวชนหมอนก็นอนหลับ ขณะสลึมสลืออินฉีเหมือนยินเสียงคุยข้าวของจากในห้องข้างๆเมื่อรู้ว่าทั่วฟ้าเฟิงกำลังหาเครื่องประดับอยู่ก็หยกอยู่ก็หัวเราะพลิกตัวเข้าสู่ห้วงนิทรา ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใดพายุฝนก็สิ้นสุดลงเวลายามไห่ที่เรือนเงียบสงัดยามไห่คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกา เวลายามหายที่เรือนเงียบสงัดใบไม้ร่วงเต็มพื้นเมฆดำกระจายออกพระจันทร์ข้างขึ้นสว่างสุกใสอยู่กลางท้องฟ้ายามราตรีสาดแสงไปทั่วทุกแห่งหนในนครนานจริงทันทีผู้หนึ่งเอ่ยเสียงแหลมผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อลายทั่วฟ้าเฟิงรองผู้บัญชาการอินฉีรับราชโองการเพียงชั่วพริบตาเกิดเสียงตึงตังมาจากแต่ละห้องภายในเรือนองครักษ์ประตูห้องจำนวนนับไม่ถ้วนถูกเปิดออกอินฉีที่ยังครึ่งหลับครึ่งตื่นวิ่งออกมาจากห้องเกือบลื่นล้มที่ขั้นบันไดแต่ว่าทั่วฟ้าเฟิงรีบมาคว้าตัวไว้ได้เกิดอะไรขึ้นทั่วฟ้าเฟิงน้ำเสียงแหบพร่าตอบว่าข้าก็ไม่รู้อินฉีอาศัยแสงจันทร์ พอจะมองออกว่าดวงตาทั้งสองข้างของทั่วฟ้าเฟิงเต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอยเหมือนกับไม่ได้นอนด้วยบัญชาการด้วยบัญชาจากสวรรค์ ฝ่าบาทมีพระราชโองการว่าแม่ทัพใหญ่หลันอี้คิดก่อกบฏมีโทษประหารชีวิตได้หลบหนีการลงทัณฑ์ไปยามดึกเวลานี้จะมีพระบัญชาทั่วฟ้าเฟิงและสวีอินฉีนำองครักษ์เสื้อลายทั้งสี่สิบแปดนายออกจากนครหลวงไปตามจับกุมตัวหากมีการขัดขืนให้สังหารทันทีรับราชโองการ ทั่วป่าเฟิงและอินฉีเสียวสันหลังวูบพร้อมๆกันทั้งคู่ประสานสายตากันแวบหนึ่งดูแววตาของอีกฝ่ายออกว่าปัญหาที่ต่างฝ่ายต่างคบคิดเป็นเรื่องเดียวกันใครกันที่ทำความลับรั่วไหลจูยนจางจึงจะต้องพิโรธหนักแล้วเป็นแน่สี่สิบแปดนายตามจับกุมตัวแม่ทัพใหญ่หลันอี้อย่างนั้นหรือหลันอี้นำทหารอารักขาไปด้วยเท่าไหร่มีทราบหากมีเกือบหนึ่งร้อยคนองครักษ์ศิลาไม่ต้องถูกฝังร่วมกันหมดหรืออินฉียังคงครุ่นคิดอย่างใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวส่วนตัวป้าเฟิงตอบรับ น้อมรับพระบัญชาจากนั้นรับผ้าแพรเหลืองมาลุกขึ้นตะโกนกู่ก้องเปลี่ยนเป็นชุดมัดช้าเหินนำดาบซิ่วซุนมาล้วนได้ยินหรือไม่รวมพลข้างในเรือนอินฉียิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่าไม่ถูกต้องคงไม่ได้สงสัยว่าตนเองปล่อยความลับรั่วไหลหรอกเป็นไปไม่ได้อินฉีกวาดสายตามองบรรดาองครักษ์ที่อยู่นอกห้องแต่ละคนต่างโดดมาสวมรองเท้าใส่หมวกสีหน้ากระวนกระวายเป็นกังวล เช่นนั้นก็ต้องเกรงว่าจะทำให้เหล่าขุนนางตื่นตระหนกโอรสสวรรค์มิกล้าส่งกองทัพตามจับกุมตัวจึงต้องจับตัวให้ได้ภายในคืนนี้เลยพอคิดถึงจุดนี้อินฉีค่อยรู้สึกสบายใจขึ้นมาเล็กน้อยทั่วฟ้าเฟิงออกคำสั่งอินฉีรีบกลับห้องไว้เปลี่ยนชุดอินฉีกวาดตามองรีบวิ่งกลับห้องระหว่างทางกลับพบว่าประตูห้องของจางชิงยังคงปิดอยู่ที่แท้ความลับรั่วไหลจากองครักษ์เสื้อลายจริงๆด้วย จางชิงนี่เอง จบตอนนะครับขอบคุณครับ